สวัสดีค่ะ ช่อง BigM Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปทำข้าวจี่กันค่ะ
วัตถุดิบของเรานะคะ นั่นคือข้าวเหนียวที่หุงสุกแล้ว เกลือแล้วก็ไข่ค่ะ
ติดยากติดยาก
ฮะ
ฝนตกทุกวันติดยาก
หน้าตามุ่งมั่นมากอะ
ต้องทำให้มันติด ต้องประสบประสบผลสำเร็จให้ได้
ไม่งั้นวันนี้ข้าวจี่
ไฟติดแล้วแต่ว่าไฟแรงมากเอากบกับปลามาย่างกินรอก่อนกันค่ะ
สามารถลงน้ำ
ปลาอะไรอะ
ที่เราอุ้ยประกล้ากินเอาเห็ด
เข้าสู่การทำข้าวจี่นะคะ อย่างแรกเลยเราเอาข้าวเหนียวมาปั้นเป็นก้อนกลมๆหรือว่าแบนๆกันก่อนนะคะ แล้วค่อยวางลงไปในเตา เราวางไว้ข้างๆนะคะ เพราะว่าไฟแรงมากๆกลัวจะไหม้ก่อน
ใส่โรยๆอ่ะโรยๆด้านนี้เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้เราโรยเกลือนะคะ โรยเสร็จแล้วก็พลิกอีกด้าน
พลิก
ร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
เอาทำไมไม่พริกให้หมด
อาจจะดูเก้ๆกังๆนะคะ จริงๆเป็นคนสุรินทร์นะคะ พื้นเพพูดภาษาเขมร กินข้าวเจ้า เลยไม่เคยได้ทำนะคะ นี่เป็นการทำข้าวจี่ครั้งแรกค่ะ
เราอย่าง ต้อง
ระหว่างรอข้าวจี่สุกแล้วก็มากินกบย่างรอค่ะ
สู้ไม่ชิมหรอก
ขั้นตอนต่อไปคือตอกไข่แล้วตีไข่นะคะ ให้เข้ากันผสมเกลือเล็กน้อย แล้วนำไปทาข้าวจี่ค่ะ
ซุปแมว เอออีกอีก เออ ทั่ว
กำลังกินพี่มิ้มพี่มิ้มหนูเอาไว้ในตู้ ไม่ไม่ไม่ สลัดเนาะ อีกอันนึง ไม่กินได้จ้า เค็มนิดนึง
อืม
จะอร่อย ฮะ อันนี้อันไหม้เหรอทำไม
อืม
นี่จ้ากินกับแมว เดี๋ยวชิมไหมเนี่ยโอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง บี เอ็ม ด้วยนะคะ